สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องเกษตรอินทรีย์วิถีลูกอิสาน วันนี้พาเข้าสวนมาปลูกผักทุเรียนครับ ลองปลูกผักทุเรียนเบิ่งมันสิงามบ่มันจะได้ผลบ่ครับ ทุเรียนหมอนทอง ซื้อมาจากกันทรลักษ์ ทุเรียนภูเขาไฟ ก็คือซาที่ลองเอามาปลูกเบิ่งกันนะครับ เป็นจั่งใดห้องก็ปลูกแล้ว ห้องก็รดน้ำ มันบ่ก่อนปลูกก่อนปลูกบ่ได้ไปจับกล้องบ่ได้ ออกมาผู้เดียวครับ อีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่ง นี่ครับสองต้น อันนี้ต้นที่สาม อันต้นนี้ปลูกตะกอนหมู่เนี่ยเอาในมันมาปลูก ร้านหน่อยเป็นผู้ปลูก ครับ ปลูก ปลูกไว้ค่ะ มันติด ต้นที่สามต้น นี่ครับ เอาเฟี้ยงหุ้มไว้ กันมันนั่นแดดมันแรง มันสิได้สม นี่ครับ หมอนทอง อันนี้ก็มูลสั้นชิง มูลสั้นชิงตัวนี้ครับ นี่มูลสั้นชิง มูลสั้นชิงมีสามต้น ทุเรียนมาเล่ กำลังฮิตกัน นี่ครับ มูลสั้นชิง ฝนก็กำลังสิมา นี่ต้นหนึ่ง ครับ หกต้น ครับ สั้นชิงมูลสั้นชิงสามต้น ครับ สั้นชิง นี่มะนาวก็ออกหน่วยอีกแล้ว โธ่มะนาวครับ เป็นหน่วยใหญ่ๆครับ ทุเรียนสิบ่ได้ใส่สารเคมีเบิ่งจั่งใดสิเป็นจั่งใด ลองใส่ ปุ๋ยอินทรีย์ลองเบิ่งกันน่ะ ครับ วนข้ามทางไปอีกฝั่งหนึ่งครับจะพาไปข้ามทางไป นี่จะพักกระสวน นี่ก็บักนาวอีก ครับ โอ้สวน อีกต้นหนึ่งปลูกไว้ในสวนนี่ครับ หมอนทอง ครับอีกต้นหนึ่ง